ณ ช่วงวันหยุดปิดเทอม พ่อและแม่ของสาลี่มักพาสาลี่มาบ้านสวนที่เต็มไปด้วย ผักมากมายหลายชนิดที่ตากับยายของสาลี่ปลูกไว้ แต่สาลี่นั้นเป็นเด็กที่ไม่ชอบกินผักเลย เห็นในอาหารต้องเขี่ยทิ้งตลอด ซึ่งนี่ก็เป็นที่หนักใจของพ่อและแม่ ทุกมื้ออาหารพ่อและแม่ต้องคอยเกลี้ยกล่อมสาลี่ให้ทานผักตลอด ทานหน่อยนะลูกมันมีกากใยสูงร่างกายจะได้แข็งแรง ทานหน่อยนะลูกรัก แต่ทุกครั้งก็ได้รับการปฏิเสธ กลางดึกคืนหนึ่งสาลี่ปวดท้องขึ้นมากระทันหันเพราะไม่ได้ขับถ่ายหลายวันแล้วแต่พอทนไหวถึงรุ่งเช้า หลายคืนสาลี่ปวดมากจนนอนหลับไปเอง ในคืนถัดมาสาลี่ก็มีอาการเหมือนเดิมอีก คือปวดท้องบิดๆกระทันหัน สาลี่อดทนมากได้แต่นอนร้องไห้คนเดียว คืนหนึ่งสาลี่ปวดท้องมากจนร้องไห้ดังลั่นบ้าน จนพ่อแม่นอนอยู่ต้องสะดุ้งตื่นและรีบวิ่งไปหาสาลี่ทันที พ่อและแม่ของสาลี่ทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจเรียกรถพยาบาลเบอร์หนึ่งหกหกเก้า ทันที รถพยาบาลได้นำสาลี่ไปโรงพยาบาลทันทีและเข้าห้องฉุกเฉิน แอดมิดคืนแรกที่โรงพยาบาล สาลี่ยังมีอาการไม่ดีขึ้นคุณหมอเอ็กเรย์ลำไส้ออกมา ปรากฏว่ามีแต่อุจจาระหมอจึงซักประวัติ ถึงรู้ว่าสาลี่ไม่เคยกินผักเลยขาดไฟเบอร์และพฤติกรรมขับถ่ายไม่ดี ภาวะที่สาลี่เป็นตอนนี้หมอ diagnosis constipation หรือท้องผูก อาการสาลี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากได้รับการรักษา และสามวันต่อมาก็ได้กลับบ้าน และคุณหมอสุดหล่ออธิบายถึงประโยชน์ของผักผลไม้ จากนั้นหมอทิ้งลิงก์ YouTube ให้ติดตามรายการที่คุณหมอทำเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ สาลี่ได้คิดทบทวนแล้วเสียใจที่พ่อแม่อยากให้ทานผักผลไม้ เพราะรักเธอนั่นเอง ทุกๆวันก่อนนอนสาลี่จะมานั่งดูช่อง YouTube ของอาหมอ เพื่อเรียนรู้ประโยชน์ของผักผลไม้แต่ละชนิดว่ามีผลต่อร่างกายอย่างไร เธอได้หลงไหลในการดูแลสุขภาพจนวาดรูปผักมาติดไว้ห้องนอน บางคืนเธอก็ฝันว่าอาหมอได้มาเล่าเรื่องประโยชน์ของผัก และเน้นย้ำให้เธอทานผักหลากหลายชนิด ในฝันนั้นอาหมอบอกว่าจำง่ายๆ ประโยชน์จากผักให้แบ่งเป็นสีสีง่ายต่อการจดจำ
สีเหลืองส้มช่วยบำรุงสายตาช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สีแดงเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง สีเขียวช่วยต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง สีม่วงมีส่วนช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ สีขาวน้ำตาลอ่อนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันเส้นเลือดอุดตัน
หลังจากนั้นทุกๆมื้ออาหารก็เต็มไปด้วยความสุขของครอบครัว ทุกๆครั้งที่ปิดเทอมสาลี่ก็จะมาเยี่ยมคุณตาคุณยายและนานา เพื่อมาเก็บผักไปรับประทานอยู่เสมอ อย่าลืมทานผักกันด้วยนะเพื่อนๆ